สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 30 นะคะพฤศจิกายน 2565 นะคะ มาพบกับแนวทางลาวพัฒนาของแอดเหมือนเดิมนะคะ ลาวพัฒนา ตัวเจาะที่แอดให้ไปเข้า 2 รอบติดนะคะ เข้า 2332 แล้วก็มาเมื่อกี้เข้า 1001 เนาะ อ่ะมาดูของงวดนี้นะคะแอดยังย้ำเหมือนเดิมว่าลาวพัฒนาแอดไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่า เขาเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ มาดูของวันนี้นะคะ ลาวพัฒนาของวันนี้แอดให้ตัวเด่นนะคะ วันนี้ศูนย์เขาจะมาไหมศูนย์เยอะๆวันนี้ยังไม่ตามแอดก็ได้นะคะ ทุกคนยังไม่ตามแอดนะ แอดจะให้ตารางตัวไหนนะ10 0ก็มาเยอะ4 6 9 3 8 4นะคะ วันนี้แอดให้วิ่งรูดตัวหนึ่งก็ได้1วันนี้แอดให้วิ่งรูดไป8 กับ 9นะคะ8 กับ 9จะวินในตาราง 6 9 9 6 3 6 6 3 8 4 4 8ตัวไหนอีกเนาะ 1 9 9 1 9 4 4 9 1 0 9 0 0 9 9 0 0 9นะ83 38 1 0 5 0ไหม50จะมาหรือเปล่า เอา50 05นะคะ6 9 3 0 1 0 4 5เบิ้ลนะคะเบิ้ล4 4 6 6 0 0จะมาหรือเปล่าไม่มั่นใจเอา0 0 6 6ไม่น่าจะมาเอา1 1เนาะ 69 69ไหม69ตัวไหน โอเคเอาประมาณนี้นะคะ กดดันมากเลยทุกคน <laughs> เลือกไม่ถูกว่าจะเอาตัวไหน โอเค ตัวเด่นนะคะก็จะมี1991 1991 3663ค่ะ8448 90 9009เน้นวิ่งรูดนะคะทุกคน เน้นวิ่งรูดนะคะ5161นี่ อยากเอามากเลย5161 91 13โอเคค่ะทุกคนลาวพัฒนาก็ประมาณนี้นะคะ ไม่มั่นใจว่า1กับ0จะมาอีกหรือเปล่านะคะทุกคน ไปแล้วค่ะทุกคนโชคดีกันทุกคนนะคะ